สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวโกจิโซที่มีชื่อว่า DX Henshin Belt กาบุฮะเนี่ยอันนี้มันเขียน DX Henshin Belt กาบุอะทุกคนอันนี้ภาษาอังกฤษด้วยมันชื่อโกจิโซนั่นเหรอไม่ใช่เด้มันต้องดูตรงนี้ <laughs> มั่วซั่วตัวเหลง DX Rider Gochizo Special Set Mask Rider Gabu Version อ๋อมันก็ล้อกับอันนี้ไงทุกคนเออนี่ล้อกันเลยอันนี้ก็เนี่ย Rider Gochizo Special Set แต่เป็นโกจิโซของโกจูเจอร์เวอร์ชันอันนี้เป็น Mask Rider Gabu เวอร์ชันเออมันมีแบบนี้หลายแบบไหมนะทุกคนใครรู้คอมเมนต์บอกทีนะฮะอ่ะนี่เป็นสามตัวละครจาก มาสไรเดอร์กาบุวรัมกาบุและวาเลนนะครับนี่ด้านหลังฮะ <laughs> ไปอ่านอะไรมั่วซั่วเมื่อกี้ขอไป <laughs> นะครับนี่ครับนี่ตัวละครปั๊บปั๊บนี่เท่ๆปั๊บปั๊บด้านบนนี้ปั๊บปั๊บเห็นตัวละครเท่ๆนะครับอ่ะแกะดูด้านในกันเลย ชุบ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 อ่านี่น่าดูน่ากินมากเลยเป็นขนมที่แบบน่าสะสมตัวแรกเลยพระเอกของเราฮะ มาสไรเดอร์กาบุนี่ครับนี่น่ารัก <laughs> กาบุแดงอยู่นี่น่ารักอุ้ยตาสองสีด้วยทุกคนด้วยด้วยเออด้านหลังไม่มีอะไรฮะมาเดี๋ยวลองกดให้เขาเด้งออกมาปึ๊บ นี่อ๋อเพราะว่ามันเป็นเฉดแบบ gradient ตรงนี้ นะก็เลยสองสีนี่เป็นสีเยลลี่สีฟ้าอันนี้นะครับแต่ตรงในในตัวเป็นสีออกม่วงๆนะฮะอ่า โอเคต่อมาฮะพรองพรอง มาสไรเดอร์วาเรนนะฮะนี่ก็เหมือนเหมือนเห็นแววตาด้วยนะนะฮะเออแววตาจะดูแบบจางๆหน่อยนะฮะช็อกโกแลตอ่ะไหนมาดูกดให้เด้งดึงนี่เห็นแววตาชัดเจน นี่ฮะเป็นตัวช็อกโกแลตเหมือนแอนที่เป็นโกจิโซช็อกโกแลตเลยอ่ะใช่น่าจะแบบเดียวกันเลยนะครับมือแบบเดียวกันเลยอย่างเงี้ยปั๊บต่อมาของวรัม นี่ฮะวรัมจะเป็นลักษณะเหมือนพุดดิ้งนะครับก็คือตัวโกจิโซที่เขาใช้แปลงร่างของเขาเลยนะฮะพุดดิ้งนี่ฮะหน้าตาวรัมฮะดูดุเนอะดูดุดัน <laughs> แล้วพอเขาเล่นกับลูกเล่นพุดดิ้งไอ้ตัวนี้มันจะยุบลงมาด้วย เนี่ยใช่ไหมกดมั่วซั่วว่าเราเออแต่ตัวเนี้ยมันยุบลงไปได้เวลาเล่นกับตัวพุดดิ้งอะนะฮะ อ่านี่ไงนี่ไงมันจะยุบแบบนี้นี่ไงอ่ากดตัวเนี้ยปุ๊บมันจะยุบลงไปปุ๊บแบบนี้เออเหมือนพุดดิ้งไหลลงไปนะครับโอเคมาลองเล่นกับตัวกาบุกันดีกว่า กาบุครับ แสงสีม่วงเลยอ่าเมื่อกี้เอาใหม่มองไม่เห็นแน่เลยดูตรงแสงตรงนี้นะ นี่ สีม่วงเออเฮ้ยคลิปก่อนหน้าที่เป็นเซนไตมันสีอะไรวะ อ๋อหลากสีเออกลับมาที่กาบุ มาปิดปาก เคี้ยว ฟังก่อนยังไม่เคี้ยว พูดว่าอะไรทุกคน ไม่ใช่คาเมนไล่ด่านะคาเมนไรเดอร์คาเมนไรเดอร์ กาบุพูดแบบเป็นชื่อตัวละครเลยอ่าไหนลองอ่าทำให้ตายดิ ก็กาบุซิโยยนะครับอ่าน่ารักดี ไหนลองดูวาเลน อ่า วาเลนสิอันนี้ครับเป็น น้อง ช็อกโก้ อ่ะพูดว่าช็อกโก้เสียงน่าจะเหมือนช็อกโก้แน่เลยมีลางสังหรณ์เช่นนั้นนะฮะ นี่ไง อีช็อกโก้อีโตช็อกโก้ ช็อกโก้แน่นอน <laughs> ช็อกโกดง <laughs> อันนี้ ยังไม่จบ เสียงเดียวกันเลยทุกคนเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกงั้นอันนี้น่าจะเสียงเดียวกับพุดดิ้งแน่ๆเลยอะวลามอะ ชัดพุดดิ้งมาอย่างงี้ชัด อ่ะอีโตพุดดิ้ง ชัดครับทุกคน เสียงเดียวกับพุดดิ้ง กัดไม่เข้าเลยกัดไม่ถึงฟันไม่ถึง <laughs> แต่ว่าพอดูเงี้ยไฟมันไล่ไล่ตามขอบดูขอบมันมีหลากสีดีนะ นะฮะดูเลยฮะไฟมันวิ่งไปตามขอบด้วยใสๆอ่ะ สวยเนาะอ่ะ สรุปมันแค่เปลี่ยนรูปลักษณ์แต่ว่าอย่างน้อยอันนี้ก็ยังเป็นเสียงกาบุอยากฟังอีกทีทุกคน อ่ะไล่ด่า เอาลืมปิด นะคาเมนไรเดอร์ อ่ะอย่างน้อยก็ตัวนี้ก็กาบุอ่ะไม่ตายก็กาบุซิย่อย ครับก็จบแล้วครับสำหรับการรีวิว Rider Gochizo Special Set Mask Rider Gabu เวอร์ชันนะครับผมก็จะมีสิ่งที่มันแปลกไม่เหมือนใครก็คือตัวกาบุนั่นเอง นอกนั้นก็จะเป็นเหมือนตามตัว pattern ที่เข้ามาก็คือนี่ช็อกโกดงนี่พุดดิ้งนะครับผมแต่ก็น่าสะสมดีนะครับ ไม่แน่ใจว่าเซตแบบนี้มันมีอีกหรือเปล่านอกจากเซนไตไรเดอร์แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคอมเมนต์บอกพี่แมนหน่อยนะครับพี่แมนน่าจะยังไม่รู้เผื่อมีน่าสนใจจะซื้อมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและฝากรายการนักพากย์พาเที่ยวทางช่องรีวิวแมนและ Facebook ของพี่ปายด้วยนะครับและสามารถสมัครสมาชิกสนับสนุนพี่ปลายได้ทาง Facebook ของพี่ปลายนะครับผมมีของที่ระลึกมาแจกกับแฟนๆทุกคนด้วยนะครับและต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับมากาบุปิดฉากโอ้ยขอโทษช็อกโก้ไป เฮ้ย